วันนี้เราตื่นขึ้นมาพร้อมกับรับข่าวที่ไม่เป็นมงคลสำหรับปวงชนชาวไทย นั่นก็คือข่าวการเสด็จสวรรคตของสมเด็จพระพันปีหลวงของปวงชนชาวไทย เรารู้เนาะว่าทุกอย่างมีเกิดขึ้น ตั้งอยู่ แล้วก็ดับไป เรารู้วันเกิด แต่ไม่รู้วันดับ เราทุกคนก็ต้องทำใจนะคะ รู้ว่าทุกคนต่างก็เสียใจ แต่ชีวิตที่อยู่ก็ต้องดำเนินต่อไป ทำสิ่งที่ดี ทำสิ่งที่เหมาะสม ไว้ให้คนได้นึกถึง เราไม่มีใครที่จะไปห้ามการดับได้ ก็จงพร้อมใจกันส่งเสด็จสู่สวรรคาลัยนะคะ ก็เป็นข่าวที่เราทุกคนไม่อยากให้เกิดขึ้น แต่เราก็ต้องรู้ว่าไม่มีอะไรที่จะอยู่ได้ตลอดไป ทุกคนคงจะรู้ข่าวกันหมดแล้วเนาะ ยังไงก็ เราก็ต้องทำใจนะคะ ขอให้เราดูพระราชกรณียกิจย้อนหลังของพระองค์ท่านเป็นแบบอย่าง ให้เราได้ดำเนินชีวิตต่อไป เราทำงานต้องมีปัญหา มีอุปสรรค แต่เราก็ต้องฟันฝ่าปัญหาและอุปสรรคเหล่านั้นไปให้ได้ ความขยัน ความอดทน จะช่วยให้เราสู่ความสำเร็จได้ และที่สำคัญ เราทำคนเดียวไม่ได้ เราต้องอาศัยเพื่อน แล้วการที่เราจะมีเพื่อน ก็คือต้องมีปฏิสัมพันธ์ ก็คือเราจะต้องไปทักเพื่อนเนาะ บางครั้งเราก็ต้องทักเพื่อนก่อน จะรอให้เพื่อนมาทักเราก่อน ก็คงเป็นไปไม่ได้ ยังไงก็ปฏิสัมพันธ์ยังสำคัญเสมอนะคะ